สวัสดีครับ วันนี้นะครับทางช่องนายช่างของเรา ก็จะพามาแนะนำแบตเตอรี่ ลิเธียมฟอสเฟตนะครับของ CALB ของ CALB จะเป็นสีเทาๆอย่างนี้นะครับ ตัวนี้เป็นแบตมือหนึ่งนะครับไม่ใช่มือสอง หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ประกอบด้วยลังไม้นะครับ โดยการประกอบของเราก็จะประกอบขึ้นมาด้วยกันทั้งหมด สิบหก เซลล์นะครับ อนุกรมกัน เป็นระบบ สี่สิบแปด โวลต์ หนึ่งร้อย แอมป์นะครับสำหรับแบตเตอรี่ตัวนี้ เสียดายที่มองไม่เห็น เนมเพลทของเขานะครับ บังด้วยลังไม้พอดี แต่ละลูกก็จะ มีขนาดอยู่ที่ สามจุดสอง โวลต์นะครับ หนึ่งร้อย แอมป์ที่ นำมาอนุกรมกันเป็นระบบ สี่สิบแปด โวลต์ครับ ตัวนี้จะเป็นจุดต่อที่ จะเอาออกไปใช้งานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขั้วลบสีดำ อันนี้เป็นขั้วบวกนะครับ ก็ใส่หางปลาแล้วก็พ่วงเข้ากับอินเวอร์เตอร์ของเราตรงนี้นะครับ ที่จะเอาไปใช้งานร่วมกัน อินเวอร์เตอร์ที่เราเอาไปใช้ร่วมกันนะครับก็จะเป็น รุ่นที่สามารถชาร์จได้นะครับหนึ่งร้อย แอมป์ เดี๋ยวเราก็ต้องมาตั้งค่า บี เอ็ม เอส ให้เหมาะกับเครื่องชาร์จของเรานะครับ ตัวนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ High Volt ชาร์จในตัว ไฮบริดนะครับ ในส่วนของ การแนะนำอีกจุดหนึ่งนะครับก็จะเป็น ตัว บี เอ็ม เอส นะครับ เป็นของ DALY นะครับที่เราได้มาในวันนี้ สี่สิบแปด โวลต์ หนึ่งร้อย แอมป์ ซึ่งตัว บี เอ็ม เอส ตัวนี้ก็จะมี จุดที่สำหรับ เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ เพื่อดูค่าต่างๆของ แบตเตอรี่เราว่าตอนนี้ได้กี่โวลต์แต่ละเซลล์มีกี่โวลต์อะไรอย่างนี้นะครับ สามารถดูได้ ผ่านมือถือแล้วก็ ตั้งค่า บริหารจัดการแบตได้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปในแอปเพื่อแนะนำการตั้งค่าอีกทีหนึ่ง ส่วน อตอนนี้ก็จะอธิบายรูปร่างคร่าวๆ ก่อนนะครับ ก็คือ บี เอ็ม เอส ก็จะมีหน้าที่สำหรับในการ บริหารจัดการแบตนะครับในการชาร์จ การตรวจเช็คอุณหภูมินะครับตัวนี้เป็นสายเช็คอุณหภูมินะครับเส้นเล็กๆดำๆนี่นะครับ เข้าตรงนี้ ก็คอยตรวจเช็คอุณหภูมิคอย ตั้งต่ำตัดสูงตัดให้นะครับในการชาร์จแบตเตอรี่ ของ ชุดนี้นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น ตัวที่เป็นออยู่ด้านล่างนะครับ ตรงนี้ ก็คือ Active Balance นะครับตัวนี้ที่ ได้มาจะเป็นรุ่น ห้า แอมป์นะครับเอาไว้สำหรับเกลี่ยไฟให้เท่าๆกันทุกลูกนะครับ เป็นตัวช่วย อ่า และก็รุ่นใหม่ๆก็จะเป็น Smart บี เอ็ม เอส ที่มี Active ในตัวแล้วนะครับก็ลองหามาใช้ดู ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวโชว์ เลเวลระดับของพลังงานแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้เอาไว้กดเปิดปิด เชื่อมต่อมือถือนะครับของบลูทูธ ตรงนี้ก็มีสามารถกดได้เหมือนกันนะครับหรือจะกดตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็หมดแล้วนะครับเดี๋ยวมา แนะนำการ ตั้งค่าผ่าน มือถือกันนะครับโดยเริ่มจากการติดตั้งแอปเลยนะครับ ต้องใช้การตั้งกล้องขึ้นแบบนี้นะครับ อันดับแรกนะครับเราก็จะเข้าไปในมือถือของเรานะครับ ที่แอป Play Store แล้วเราก็ค้นหา แอปนี้นะครับ Smart บี เอ็ม เอส DALY นะครับ แล้วทำการติดตั้งนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จนะครับ เราก็ทำการเปิดใช้งาน กดด้านสีแดงนี้นะครับ เพื่อยอมรับไป เปิดใช้ การเข้าถึงตำแหน่งขณะใช้แอปแล้วกันนะครับ ตัวนี้เครื่องก็จะค้นหาเจอนะครับ เป็นโค้ด ของ ดี แอล ขีดหนึ่งหนึ่ง ตัวนี้เป็นโค้ดที่มากับ เจ้าตัว บี เอ็ม เอส นะครับ เราต้องมาสังเกตที่ตรงจุดนี้นะครับ ดี แอล หนึ่งหนึ่ง ลงท้ายด้วย ห้าเก้าสี่ นี้นะครับ เพื่อเป็นการจับคู่ ตอนนี้ผมเปิด ในส่วนของบลูทูธเอาไว้อยู่แล้วนะครับ เมื่อ ทำการค้นหาเจอแล้วนะครับ ถ้ามีสองตัวมันก็จะขึ้นสองตัวนะครับ เราก็เข้าไปในแอปเลย Connect อ่า ตัวนี้ก็เข้ามาแล้วนะครับ ตัวนี้ก็คือหน้าแรกของแอปเรา Status Display นะครับ ก็คือการบอกค่าต่างๆ Max Max ของโวลต์นะครับ ในตอนนี้ Maximum Minimum อ่า โวลต์ที่ต่ำสุดของแต่ละลูกในตอนนี้ Average อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ Diff เท่าไหร่ Cycle กิโลวัตต์เท่าไหร่นะครับ มันก็จะบอกค่าเบื้องต้นให้เรา เป็นสถานะเบื้องต้น Status Display นะครับ ในส่วนจุดต่อมานะครับ เราก็จะเข้าไปที่ ไปดูการตั้งค่าพารามิเตอร์กันนะครับ นี่นะครับพารามิเตอร์จะอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็กดเข้าไป คำว่า Parameter Setting ก็จะเป็นสีแดง ตัวนี้จะเป็นค่าแนะนำจากทางช่องนายช่างของเรานะครับ ที่จะใช้ร่วมกับ เตอร์ High Volt ตัวนี้ของมุลเลอร์นะครับ หรืออินฟ้าขาวที่เรารู้จักกันทั่วๆไปนะนั่นเองนะครับ ซึ่งจะมีกระแสชาร์จอยู่ที่ หนึ่งร้อย แอมป์ เพราะฉะนั้นเราจะต้องตั้งค่าให้เหมาะสมกับ charger ของเราด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นค่า โวลต์ของสูงสุดของแต่ละลูกนะครับ High Low นะครับ แล้วก็โวลต์รวมของแต่ละลูกนะครับ เออไม่ใช่ของแต่ละลูกนะครับ ตัวนี้เป็นค่าโวลต์รวมทั้งหมดนะครับ ในระบบ สี่สิบแปด โวลต์ของเรา ในส่วนของท่านที่ เป็นช่างก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับตามใจชอบ ในส่วนที่มือใหม่เราก็แนะนำตามค่าที่ผม แนะนำไว้นี้นะครับก็สามารถใช้งานได้นะครับ ก็มีหน้าที่สองก็จะบอกค่า ต่างๆนะครับเราก็ตั้งไปตาม ตัวแรกเป็นชื่อแบตของเรานะครับตัวนี้ ตัวที่สองก็เป็น ความจุของแบตเรานะครับ ตัวนี้ก็ใส่เข้าไปให้ครบนะครับ ตัวที่สามก็ตั้งค่าตามเครื่องไปเลยนะครับ ตัวที่สี่ก็การ protect temp นะครับ ก็ตั้งตาม ค่าแนะนำของทางช่องนายช่างเราได้นะครับ ตัวสุดท้ายก็เป็นการเปิดปิดใช้งานนะครับ เปิดการชาร์จ ปิดการชาร์จสามารถสั่งได้นะครับใส่รหัสเข้าไป รหัสก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นั่นเองนะครับ เราก็สามารถเข้าไป ทำการเซตค่าได้นะครับ เปลี่ยนแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เปลี่ยนได้นะครับ อืม ตัวนี้เปลี่ยนไม่ได้เนื่องจากว่าเราไม่ได้ต่อระบบไว้นะครับ ในส่วนตัวนี้ก็สามารถเปิดปิดได้นะครับ อ่าได้แล้วนะครับก็กดยากนิดหน่อย อ่าเปลี่ยนละ อาจจะที่ระบบมันช้าหรือยังไงก็ไม่แน่ใจนะครับ อืมได้แล้ว ก็ลองเล่นดูนะครับระบบอาจจะยังไม่เสถียรเท่าไหร่ ในส่วนของ การใส่รหัสเมื่อกี้นี้นะครับ ในส่วนของการตั้งค่าพวกนี้ก็ต้องใส่รหัสด้วยนะครับ ครั้งแรกแต่ถ้าใส่ไปแล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนได้เลยนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาแนะนำเฉพาะสำหรับมือใหม่นะครับส่วนท่านที่เก่งแล้วก็ ผ่านเลยนะครับ ก็ถือว่า เสร็จสิ้นนะครับการ Connect การเชื่อมต่อการติดตั้งแอปสำหรับวันนี้ ก็เป็นการแนะนำจากทางช่องนายช่างของเราก็แล้วกันนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับก็คงต้องขอจบการแนะนำ การใช้งาน บี เอ็ม เอส นะครับร่วมกับ การ ตั้งค่าต่างๆการติดตั้งแอปนะครับ ของ บี เอ็ม เอส DALY นะครับ และก็พามาชมนะครับแบตเตอรี่ของเราที่จะเอาไป ใช้งานร่วมกับ อินฟ้าขาวหรืออินมุลเลอร์ตัวนี้นะครับ ครับในส่วนของ อช่องเราก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ในส่วนของท่านที่คิดว่าเป็นประโยชน์นะครับก็ฝากกดติดตาม ช่องเล็กๆของเราช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการเข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ